เจ้า เจ้า กี่วันวันนี้เลยนี่
สี่วันวันนี้ ที่บ่บ่บ่ได้มากินข้าวเลยนะ
อืม กี่วัน
แต่ป้าก็อยู่หั่นอย่างก็อยู่บ้าน
โยกะโยเนี่ยกับเขาเรียบร้อยเลย จักยาไม่กินพ่อม
มันถ่ายจีลงเลยแจกก็ลงมัน
ประมาณวันที่สาวสาว
เช้าสองนั่นน่ะ
สาวสองเหรอครับ
เจ้ามันตรงกับวันเสาร์วันเอาวันเสาร์วันเอามาหันเลย
อ๋อ
กัน
สั้นเหรอ
เจ้าเตียวขาสั้นนี่เตียวมันกล้องนี่นี่
ย้ายมันมีโรคประจำตัวอีก
เจ้า
เป็น
นั้นเบาหวานและอีนี่ก็
โมมีความดันเบาหวานเป็นโรค
คนเดียวคนแรกอีก
แม่นกัน
ประจำของมัน
เก้าโมงครึ่งเลยครับ
ประมาณนี้ เพราะว่าทำงาน
ช่วงสองสองวันนี่บ่บ่บ่หันเนี่ยก็
ก็โหเรื่องเลยเนาะ
อาจจะเป็น แป๊บแตกนี่คือแป๊บ แตกจะได้เนี่ย
มันให้อย่าพูดแบบน้ำดันเกินก่อน
อ๋อ
น้ำแห้งเกินก่อนการจอ
หรือว่าคนตายอยากจะฮื้อมาหัน
มันน่าจะมีส่วนก็ได้จะว่า
อ๋อ
ใจแหละ พอดีมือกันออกเก่งกะเก่งกะ
หยัง
เพราะว่าเขาก็เดินไป
เออเพราะว่าเขาก็
อ่า
เพราะคน
เดินไปเดินมาเขาบ่เคยเป็นหยัง
เพราะแก สติผสมประกอบเลยนะ
เออเขาบ่สมประกอบเนาะ เออบ่มีเรื่องมีราวกับใครสักคนคนนั้นนี่น่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ถ้าอย่างมีมีก็เยอะเนาะ
ขึ้นขอบบนเลย
วันวันเสาร์นี่น้ำมันขึ้นถึงไหนนะคะ
เนี่ยถึงขอบขอบนี่เลยเนี่ย
น่าเดี๋ยวเขาลักก็ไม่เป็นไรนี่
เลยเข้าตะกบเลยหน้ามัน
อ๋อ
โคตรบ่มบ่มเลย
แกจะเดินข้ามสะพานนี้เข้าบ้านใช่ไหมคะ
เนี่ยเข้าบ้านไปนอนบนเนี่ย
น่าจะโดนน้ำพัดเนาะ
สงสัยมาหมดตัดตังค์เนาะ
เนาะ
ไปลง
น้ำมัน